สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังงูสวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำน้องเพาแอลมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะรุ่นนี้สวยมากค่ะพี่ๆค่ะเห็นอย่างนี้นะคะโดดเด่นสุดๆดีไซน์เรียบหรูดูดีดูดีคุณหญิงคุณนายมากเลยค่ะพี่ๆค่ะแล้วก็เวลาใช้งานสะดวกสบายโดดเด่นมากเลยใบนี้ของน้องเอ๋เองค่ะเป็นท้องงูเหลือมสีคมเข้มมากไม่มีของแล้วนะคะอ่าให้ดูเป็นตัวอย่างถ้าเกิดว่าพี่ๆมีลักษณะการใช้งานแบบน้องเอ๋พี่ๆมาเอารุ่นนี้ไปได้เลยอ่ะน้องเอ๋ให้ดูอันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างหนักหน่วงนะคะเวลาใช้สะดวกสบายมากน้องเอ๋ใส่โทรศัพท์มือถือใส่เงินใส่บุ๊กแบงค์นะคะรุ่นนี้ใส่บัตรด้วยเวลาใช้เนี่ยพี่ๆเวลาจะหยิบจะจับอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะสะดวกมันจะสบายมันจะใช้งานง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆเลยอยากหยิบตรงหยิบตังคือเป็นข้างในเป็นโล่งๆนะคะแต่เวลาวางของเรียงของเนี่ยค่อนข้างเป็นระเบียบและสวยงามตัวแม่แบบตัวเนี้ยสามหมื่นกว่าบาท ตัวแม่แบบตัวเนี้ยค่ะสามหมื่นกว่าบาทและพี่ๆดูกระเป๋าหนังงูนะแค่ใบเล็กใบน้อยนะคะพี่ๆอย่างใบเล็กๆอย่างเงี้ยสองพันกว่าบาท จริงๆหนังงูเนี่ยใบเล็กๆเลยนะ อย่างเงี้ย ยู เอส อย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ ยู เอส ค่ะอันนี้เป็นใส่บัตรเล็กกว่า ยู เอส อีก สามพันแปดร้อย พี่ๆตกใจเลยอะเปิดราคาดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะพี่ๆของหนูเนี่ย ถือว่าถูกมากจริงๆราคากระเป๋าตังราคาสะพายนะคะพี่ๆขาราคาหนังงูเนี่ยทั่วๆไปน่ะหลายหมื่นหลายหมื่นกระเป๋าตังก็หลายพันของน้องเอ๋ใบนี้กว้างแปดนิ้วสูงสี่นิ้วครึ่งจัดให้พิเศษเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพี่ๆค่ะมีสายสั้นด้วยรุ่นนี้เน้นใช้งานแบบเป็นสายสั้นนะคะสะพายขึ้นไหล่แบบเก๋ๆคือใช้งานแบบกระจุ่มกระจิ๋มพี่ๆนึกออกใช่ไหมคะแบบน่ารักน่ารักถือระดับนี้ถือระดับนี้ถือปล่อยขนาดนี้โอ้โหถือเดินแกว่งไปแกว่งมาน่ารักเวอร์เดี๋ยวเรามาดูว่ามีสีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่สีธรรมชาติแบบของน้องเอ๋หมดแล้วนะคะสีธรรมชาติที่น้องเอ๋มีตอนนี้เป็นงูเหลือมลายสวยมากลายชัดมากเลยแล้วก็งูหลามค่ะเป็นงูหลามท้อง นะคะแล้วก็งูเหลือมหลัง เวลาถือออกมาแล้วเก๋เลิศมากพี่ๆค่ะดูคู่สีแรก นี่ งูหลามลายท้องโอ้โหสวยลายสวยสีสวยสีธรรมชาติความคมเข้มใบนี้งูหลามเออขออภัย <laughs> ใบนี้งูเหลือมใบนี้งูเหลือมใบนี้งูหลามดูค่ะดูค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทขายถูกมากซับในเป็นช่องโล่งๆซับในเป็นหนังวัวนะคะน้องเอ๋เปิดให้ดูแบบตอนที่ไม่ได้ใส่อะไรก็แล้วกันเนี่ยค่ะตัวเนี้ยจะใส่เครื่องสำอางได้ด้วยใส่กุญแจรถกุญแจบ้านได้ด้วยเป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะน่ารักมากต่อไปน้องเอ๋ให้ดูเป็นสี ดำอืม พี่ๆค่ะท่านไหนกลัวลายงูนะคะ แล้วอยากจะลองเริ่มใช้หนังงู หนูขอแนะนำสีดำค่ะ จะเป็นแบบล้างลาย เป็นแบบล้างลายนะคะ ก็จะเห็นความเงาแล้วก็ความเกร็ดของเขาเห็นไหมคะ ความเงาแล้วก็ความเกร็ด อันนี้ท้อง อันนี้หลัง มีทั้งท้องและหลังเลยนะคะ ดูพร้อมกันนะคะ พี่ๆค่ะ คู่ที่สอง โอ้โห ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ แคปภาพแล้วทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ เป็นหลังก็จะเป็นเกล็ดละเอียดก็สวยมาก เป็นท้องก็จะเป็นเกล็ดใหญ่ๆ ก็สวยมากค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำตาลพาสเทล มีหลังอย่างเดียวนะคะ น้องเอ๋ใช้งานให้ดูค่ะพี่ๆค่ะ ถือขึ้นมาแล้วเก๋มาก ถือไปปล่อยแล้วน่ารักมาก คุณหนู คุณหนูดูดีจริงๆ แล้วก็แบบคุณหญิงคุณนายอ่ะ ดูแบบสวยแล้วก็เฉิดฉายดูเก๋ดูแบบดูสวยดูเลิศแบบดูดีอ่ะพี่ๆค่ะ สีน้ำตาลงูเหลือมนะคะ ดูค่ะ โอ้โหหนังสวยค่ะ ลง center ให้ทุกใบเลยนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็มีของแถมให้ทุกออเดอร์สำหรับพี่ๆที่เล่นไลน์ไม่เป็น โทรหาน้องเอนะคะ บอกว่าเผา เผา <laughs> เผา L นี่คือเผา L ไซส์ L เพราะไซส์เล็กขายหมดไปแล้วนะคะเผา L สีอะไรคะ อยากได้สีอะไรโทรมาบอกหน่อยพี่อยากได้สีน้ำตาลเนี่ย อยากได้สีดำเนี่ย ระบุสีมาเลย และท่านไหนเล่นไลน์ไม่เป็นโทรสั่งได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีเขียว มรกต มีให้ดูสามแบบค่ะ อ่ะฮะ มีงูเหลือม มีงูหลาม และท้องงูเหลือม สวยทั้งสามแบบเลยค่ะ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆ คือของแท้ธรรมชาติมันจะไม่เหมือนกันนะคะ พี่ๆค่ะ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พี่ๆดูใกล้ๆค่ะ โอ้โห ใบนี้งูหลามตัวใหญ่มาก พี่ๆค่ะ ใบนี้เป็นงูหลามตัวใหญ่มาก มีสายสะพายให้ แปดคูณสี่จุดห้า มีสายสะพายน่ารักน่ารัก เสียคะ สายสะพายน่ารักน่ารักนะคะ ใบนี้เป็นท้องงูเหลือม เกร็ดใหญ่มาก พี่ๆดูจากเกร็ดนี่รู้เลยนะว่าเป็นงูตัวใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มเลยค่ะ ของจริงเนี่ยสีเขียวเวลาใช้เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ชุดดำเนี่ยเราจะถือกระเป๋าได้ทุกสีเลย ท่านไหนมีเสื้อผ้าสีดำเยอะๆ ถือกระเป๋าสีสีไปเลยค่ะ อุ้ยน่ะมันน่ารัก ใบเนี้ยพี่ๆค่ะ ถอดสายออกแล้วจะถือเป็นกระเป๋าคลัชนะคะ ถืออวดถือโชว์ถือออกงานได้เลย เพราะว่ากระเป๋าใบเล็กใบน้อยเนี่ยมันน่ารัก ลูกค้าน้องเอ๋เนี่ยหลายๆท่านไม่พกของหนักแล้ว ก็จะชอบ แบบแค่ใส่โทรศัพท์มือถือใส่ตังใช้งานประมาณน้องเอ๋อย่างเงี้ยค่ะ พี่ค่ะลายน่ารักมาก คืองูเหลือมอะเนาะ ธรรมชาติลายเขาก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วทุกใบนะคะ แต่ตัวลายเนี่ยค่อนข้างจะดูแบบเหมือนเหมือนเป็นงูใจดีอะ อารมณ์แบบ รีวิวตามลายนะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ ใบนี้เป็นสีส้มค่ะ อุ้ย สวยจังเลยค่ะ หลังก็สวยท้องก็สวยค่ะ พี่ๆค่ะอ่ะถือหลังให้ดูนะคะ หลังถือออกมาแล้วลวดลายก็จะสวยโดดเด่นประมาณนี้ อันนี้ถือท้องให้ดูนะคะอ่า เกร็ดท้องก็สวยค่ะ โดดเด่นประมาณนี้นะคะ ขึ้นไหล่แบบเก๋ๆค่ะ ขึ้นไหล่แบบชิลๆน่ารักน่ารักแบบมาดามมาดามคุณนายคุณนายค่ะพี่ๆค่ะ สวยและใช้ดีมากและที่สำคัญราคาถูกเวอร์ พี่ๆค่ะความคุ้มค่าเนี่ย วัตถุดิบที่น้องเอ๋ใส่ให้คือเกินราคาเลยค่ะ เฉพาะค่าซับในนะ เฉพาะค่าซับในไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทแล้วค่ะ พี่ๆค่ะหนังด้านนอกอีก โอ้โห พี่ๆเอางูตัวใหญ่ๆมาผลิตให้อย่างเงี้ย เห็นไหมอ่างูมีหลายไซส์นะคะที่ผลิตให้แต่ว่าเอาตัวใหญ่มาผลิตให้เยอะพอสมควร อืมสวยค่ะสีส้มค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีน้ำเงินจะเป็นอีกสีหนึ่งที่น้องเอกก็ใช้บ่อย เห็นไหม <laughs> เป็นสีที่สวยนะ ทรงพลังมาก อันนี้เป็นทองน้ำเงิน อันนี้ทองน้ำเงินค่ะ ถือทองน้ำเงินให้ดู เห็นไหมคะ สีน้ำเงินของจริงค่อนข้างจะสวยคมเข้ม ดูทรงพลัง อันนี้จะเป็นหลังนะคะ ของจริงจะเงางามแล้วก็เปล่งประกายมาก พี่ๆขามีท้องและมีหลังนะคะ อ่ะ ชอบแบบไหน อู้ลายสวยมากเลยอ่ะ พี่ๆขาเกล็ดใหญ่ท้องเกล็ดใหญ่ก็สวยหลังก็สวย เห็นไหมเอาดูใกล้ๆอย่างนี้ โอ้โหหนังสวยจึ้งแล้วก็สวยทุกเกล็ดด้วยนะคะ ด้านหน้าด้านหลัง อืมชอบสีไหนทักมาหาน้องเอ๋เลยพี่ๆขารุ่นนี้น่าเล่นมากจริงๆ มันสะดวกมันใช้ดี ถ้าได้แล้วพี่ๆจะติดใจ อ่ะน้องเอ๋ให้ดูของน้องเอ๋อีกทีหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ ลูกค้าน้องเอ๋รับไปแล้วชอบมาก ไซส์ใหญ่ขึ้นวัตถุดิบเพิ่มมากขึ้นนะคะ พี่ๆขาแล้วก็สายเสยอะไรพวกนี้ไหนจะค่าแรงค่าฟอกค่าเคมีอู้ยสารพัดนี่ค่ะ สะดวกใช้เป็นรุ่นที่สะดวกใช้สำหรับคนที่ชอบความเรียบง่ายและสะดวกสบาย จริงๆ รุ่นนี้คืออย่างนี้เลยค่ะ พี่ๆขาเข้ามือมากเวลาใช้อ่ะสีเขียวมะนาวเขียวตองค่ะพี่ๆขา หลังงูเหลือมลวดลายโดดเด่นสะใจเวอร์โอ้ยลาย คิดว่างูตัวนี้น่าจะแปดปีขึ้นไปนะคะ ตัวลายอ่ะชิดขอบบนชิดขอบล่างเลย ตัวลายเห็นไหมคะ ชิดขอบบนชิดขอบล่างเลย อันนี้เป็นท้อง โอ้โห อ่ะถือท้องให้ดูโอ้โหท้องก็สวยเกล็ดใหญ่ โอ้โหหลังก็สวยลายหลังเวอร์มากนะคะ หนังงูที่ร้านน้องเอ๋ขายดีทุกรุ่นทุกแบบเลยทุกสีด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ คืองานน้องเอ๋อ่ะเป็นงานคุณภาพผิวสัมผัสก็ดีน้ำหนักอ่าหนังงูค่อนข้างจะเบา ถ้าเกิดว่าไม่ชอบอ่าหนังที่หนักเนาะ ต้องยอมรับตรงๆว่าจระเข้กับปลากระเบนอ่ะค่อนข้างหนักค่ะ ทีเนี้ยหนังงูนะคะ ก็จะเป็นหนังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความสวยและน้ำหนักเบา ถ้าอยากได้แบบน้ำหนักเบาๆหนูขอแนะนำนะคะ หนังงูสีฟ้า สีฟ้าตอนนี้มีท้องอย่างเดียวนะคะ มีท้องอย่างเดียวนะ ถือเป็นกระเป๋าคลัชค่ะ เก๋ๆ เห็นไหม เวลาเขาเดินพรมแดงเขาจะถือกระเป๋าไซส์นี้กันทั้งนั้น แล้วกระเป๋าใบเล็กใบน้อย เป็นแสนๆนะคะ หลายหมื่นนะคะ อันนี้น้องเอ๋ผลิตให้กับพี่ๆใช้ ให้เพิ่มความเรียบหรูดูดีสะดวกในการใช้งานแบบเรียบง่ายแต่โดดเด่น สวยและทรงพลังในราคาเบาๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น อืม นี่เลย อ่า รุ่นนี้พี่ๆลูกค้าน้องเอ๋รับไปชอบมากค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่แบบขายดีแล้วสวยค่ะ สวยแบบเรียบหรูเตะตาแบบดีมากเลย ต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองมีหลัง แล้วก็มีท้อง เจ้าแม่แฟชั่นนักสะสม หนังงูแท้จะหาสีเยอะๆแบบน้องเอ๋นะไม่ค่อยมีนะพี่ๆ เพราะว่าอะไร เพราะต้องลงทุนมากมายมหาศาลนะคะ ทำสีเยอะขนาดนี้ เราซื้อสีหนึ่งสีกับเราซื้อสิบสีอะลงทุนก็คือสิบเท่าเลยค่ะพี่ๆค่ะ เพื่อความสวยและความโดดเด่นของลูกค้า ความเวอร์วังของลูกค้าต้องมาก่อนเสมอ น้องเอ๋ก็จัดหนักจัดเต็มให้อยู่แล้วพี่ๆค่ะ นี่ หลังสวยท้องสวยนะคะ อ่าอยากได้สีไหนแคปภาพแล้วก็ทักแชทมาหาน้องเอ๋ได้เลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปสวยมากค่ะ สีชมพูหูงูเหลือมทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวนี้เป็นสีชมพูโรสนะคะ ลวดลายโดดเด่นสวยสะใจมากค่ะพี่ๆค่ะอ่ะถือระดับนี้ ถือระดับนี้นะคะ ถือระดับนี้ หรือว่าจะถือปล่อยพี่ๆค่ะ ถือปล่อยนะคะ ถือแบบคล้องแขนนะคะ ถือแบบสะพายขึ้นไหล่ โอ้โห ฟังก์ชันแบบความเก๋ความน่ารักความความเลิศเวลาใช้งานใบเล็กใบน้อยไปไหนมาไหนกับใครก็มีแต่คนทักทั้งนั้นละค่ะพี่ๆค่ะงานน้องเอ๋นะ นี่ความสวยลวดลายสะดุดตาขนาดไหน สีสันสะดุดตาขนาดไหน พี่ๆพี่ๆดูเอาดูเอาค่ะนี่ค่ะ ต่อไป เป็นสี เป็นงูเผือก ที่ทำขึ้นมาได้เหมือนงูเผือก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือถ้าไม่บอกนี่คิดว่าเป็นงูเผือกเลยนะ อ่าเคยเห็นงูเผือกเคยเห็นช้างเผือกไหมคะ สิงโตเผือกโลมาเผือกอ่ะเอออันนี้คือทำได้เหมือนงูเผือกมาก ของจริงนะพี่ๆมันจะมีความเรียบหรูและดูดี แล้วก็จะไม่เหมือนที่ไหนด้วยนะคะสำหรับงูเผือกพี่ๆค่ะอ่าน้องเอ๋ให้ดูอย่างนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆค่ะดูค่ะ โอ้ยท้องหลัง ทั้งท้องทั้งหลังมันสวยจึ้งมากจริงๆค่ะ ด้านหน้าด้านหลังพี่ๆค่ะ งานพรีเมียมราคาเบาๆ เพาแอล ตัวแม่แบบก็ฟาดเข้าไป สามหมื่น กว่าบาทแล้วค่ะ งานแต่ละตัวที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆนะคะ ก็จะเป็นงานที่แบบค่อนข้างอิงแฟชั่นระดับโลก และวัตถุดิบก็ค่อนข้างอิงคนอิทธิพลทั่วโลกทั้งนั้นที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้กับพี่ๆมีแต่ต้นทุนสูงๆ แล้วก็หายากทั้งหมดเลย อันนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ สีขาวมุกจะเป็นหลังงูเหลือม สีทองคำจะเป็นท้องงูหลาม ราคาสีพิเศษใบละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือต้นทุนสูงมาก ถ้าไล่ยาว ถ้าเล่าให้ฟังแล้วมันจะยาวเวอร์ ห้องผลิตห้องสีสีตัวยึดเกาะตัวสี โอ้โห พี่ๆ หลายขั้นตอนมาก ของจริงก็จะเน้นแบบเป็นความเวอร์วังและโดดเด่นอลังการเป็นพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับสีพิเศษนะคะ พี่ๆค่ะ ดูค่ะ ด้านหน้าด้านหลัง สวยมากเลยค่ะ สีทองคำใบนี้เป็นสีขาวมุก เกล็ดละเอียดละเอียดพี่ๆดูใกล้ๆค่ะ งานเกล็ดสวยมากเลย ใบนี้ถือว่าเป็นงูตัวเล็กนะคะ แต่ว่าคือความสวยมันไม่ได้เกี่ยวกับเล็กหรือใหญ่ เพราะว่าเนื้องานตามธรรมชาติอะค่ะพี่ๆค่ะมันมีเล็กมันมีใหญ่ ขึ้นอยู่กับความชอบของบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนชอบเกล็ดละเอียดอะใบนี้สวยจึ้งจริง ๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ